สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับโป๊แตกครับ โป๊แตกครับ ยานกำลังทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งซวย นะครับ ได้มีการยืนยันแล้วนะครับ ว่ามีการซื้อขายที่ดินจริง FC ทุกท่านนะครับ ยานี้กำลังทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งซวยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้สิครับนะเรื่องการ ซื้อขายที่ดินเนี่ยในที่ตรงนี้มันมีอยู่จริงนะครับ เพราะมันก็ยืนยันได้นะครับนะในคลิปของ น้าต่อนะครับนะน้าต่อ ซึ่งโป๊แตกไหมสิครับโป๊แตกไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ จอดรถทำคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อความ ชัดเจนแล้วก็เพื่อความ เข้าใจกันง่ายๆสิ FC ครับในคลิปนี้ครับมีเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับนะ คลิปนี้เป็นหลักฐานชั้นดี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ FC ครับไปฟังมาพร้อมๆกันนะครับนะ ว่านะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ มีการซื้อขายที่ดินจริง แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้มีเงินซื้อที่ดินเยอะแยะ นะครับ พูดถึงการแบ่งสมบัติตรงนี้ครับ ผมพยายามชี้ชัดให้ซีว่าเนี่ยคลิปนี้คือหลักฐานที่ดี แล้วที่น้าต่อมาพูดครับ เดี๋ยวเราไปฟังน้าต่ายกันดีกว่าน้าต่ายเลยดีกว่าไม่ต้องต่อหรอก นะครับ แล้วผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับ หลันนะครับกำลังทำให้ ผู้หญิงคนนั้นซวยยังไง นะครับ เดี๋ยวถ้าน้าต่ายมาเป็นพยานให้ซวยเลยนะครับ อย่าไปท้าทายนะครับ
เดี๋ยวจะแจงให้ฟังนะเขาแบ่งสมบัติกันยังไง เท่าที่รู้นะเอาจริงๆอะเท่าที่รู้ เอาเท่าที่รู้ก่อน เบื้องต้น เกริ่นให้อีเหลืองมันคาบไปแดกก่อน เดี๋ยวคิดก่อน อีสำลีอ่ะมันมี ภายในครอบครัวเขามันมี3 คนเนาะ
ฟังนะครับ ฟังนะครับ
มันซื้อที่ติดถนน
หนึ่งแปลง
ซื้อที่ติดถนน
หนึ่ง
กี่แสนไม่รู้อ่ะ
หนึ่ง
แต่รู้ว่าก็แพงอยู่นะมีโฉนด
หนึ่ง
แล้วที่ที่บ้านกกอก ไม่มีโฉนดแต่ก็แพงอยู่นะ
สอง สองนะครับสองแล้วนะครับ มีการซื้อขายสองที่แล้วนะครับ
แล้วก็ที่ปลูกยางใหม่
สาม
ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ
สามแล้วนะครับ
แต่ก็
สามแล้ว
ถือว่าแพงอยู่แต่ว่ายังไม่เท่า2 แปลงที่มันซื้อ
สามแล้วนะครับฟังให้ดี
แล้วอีกที่ติดถนน ที่ติดถนนเนี่ย อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
สี่
ก็แพงอยู่ ก็ยังราคาต่ำกว่าทุกที่ที่มันซื้อ
นะ สี่แล้วนะสี่แล้วนะไอ้ที่ตรงเนี้ยผมไอ้ที่
แล้วที่ที่บ้านสวน
เอาห้า
ซื้อถูกมาก
ห้านะครับห้าเลยนะ
ถูกมาก
ห้านะห้านะห้านะ ห้าเลยนะ
เดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังนะทีนี้
มีที่ซื้อกันทั้งหมด5แปลงนะครับ ซึ่งมันมีที่ของช่างด้วยนะครับนะ ช่างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องรู้หรอกผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้ว ถ้าใครจำความได้จะมีที่ของช่างนี้ที่ถนนนะครับนะครับ5ที่ครับมีการซื้อขายกัน4ที่ถึง5ที่นะครับนะผมบอกแล้วครับมันมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ นี่คือเป็นคลิปหลักฐานที่ดีที่สุด โป๊แตกไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลานมึงอย่าไปกระตุกนะต่อ นะครับ เดี๋ยวนะต่อจะออกมาแฉอีกนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับมึงเนี่ย กำลังจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นซวย
ที่ที่ติด ถนน มันบอกว่าที่เขาตกลงกันภายใน ครอบครัว ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ตกลงกัน อันนั้นให้ลูก
อืม
อันนั้นให้ลูกนะ
เออ
มันมี เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นโฉนดมันเป็นโฉนดให้ลูก
อืม อืม
ที่ที่อยู่หมู่บ้านกกอก
อืม
เยอะนะ
เยอะ
ราคาก็สูงเลยนะ
เยอะด้วยนะครับนะ เยอะด้วยหลายแปลงด้วย
เลข 4
เลข4
บอกค่อยว่าเลข4พอ
นะ
แล้วมันเอา ตัวไอ้สำลีเอา
ไปเอาเงินมาจากไหนรวยมากเลยนะเนี่ย รวยมากเลยนะครับ
แล้วที่ที่ติดถนน อยู่ในหมู่บ้าน ให้ไอโซฟีแต่ไม่ได้ให้หมดนะให้แบ่งครึ่ง
อืม
ให้ครึ่งหนึ่ง แต่ที่ตรงนี้ทำไมต้อง อยากจะพูดเหรอเพราะถ้าไอโซฟีเอาอ่ะมันจะมาสร้างบ้านตรงนี้มันต้องไปถมดินอีกประมาณ100อ่ะเป็น100รถอ่ะ
อืม
มันถึง จะ สร้างบ้านของมันได้
เอาแล้วครับ
มันถึงจะสร้างบ้านของมันได้ และที่อีกที่หนึ่ง ที่เป็นบ้านสวน มันบอกว่าเป็นที่มรดกไม่ใช่
อืม
นั่นคือสินสมรส ถึงแม้ว่าคุณจะซื้อมาถูกบาทหนึ่งหรือ2 บาทหรือ มันก็คือสินสมรส มันก็คือสินสมรสนะอันนี้เข้าใจไว้ด้วยนะ อีสำลีเอา นะอีสำลีได้กี่ที่แล้ว ที่ดินในหมู่บ้าน
เยอะมากเลยนะเยอะมากเลยนะ
ตรงนั้นก็เป็นของอีสำลีที่บ้านสวน
เยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยนะ
ก็เป็นของอีสำลีอีสำลีบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้เพราะว่ามันเป็นที่มรดก อันนี้จะแจ้งให้อีเหลืองฟังนะ
นะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ มีการซื้อขายกันจริงๆ ถ้าน้าต่ายมาเป็นพยานให้กับผมนี่จุกเลยนะครับ อย่าไปทะลึ่งนะครับ ผมบอกเลยนะครับนะ และทางปลัดนะครับ ได้ส่งเรื่องลงมาแล้วนะครับ ถ้าน้าต่ายนะครับ นะ เป็นพยานให้นี่ คนที่จะทำให้ผู้หญิงนั้นซวยคืออีหลันนะครับ นะ เราก็จะเก็บคลิปนี้นะครับ นะ ไว้เป็นหลักฐาน
แต่ว่าที่ อีกที่หนึ่ง ที่ปลูกยางต้นเล็กอ่ะ ประมาณ25ไร่ประมาณนี้แหละที่เขาพูดมานะ
25 ไร่
เป็นของไอโซฟียกให้ทั้งต้นยางทั้ง ดินทั้งที่อ่ะ
25 ไร่
แต่ที่ที่อยู่ในหมู่บ้านกกอกอ่ะ
จบแล้ว
มันก็ไปปลูกแล้วนะไปปลูกต้นกล้วยไอโซฟีปลูกหมดแหละ ไอโซฟีปลูกต้นกล้วยปลูกหวายปลูกอะไรอ่ะ ถ้า ไอเนี่ยก็คือจ้างคนพัฒนาก็ใช้ได้การเลย
จบเลยสิจบแล้วครับ
แล้ว ที่ที่ตั้งบ้าน ที่ที่สร้างบ้านปัจจุบันเนี่ย
ฟัง
ทั้งที่ทั้งบ้านก็หามาด้วยกัน อีสำลีเอาอีก แล้วที่ที่ ไอโซฟีไปกรีดยางทุกวันนี้จริงพื้นที่อ่ะ เป็นของมรดกจริงแต่ต้นยาง อ่ะ เป็นของสินสมรสไง อีสำลีก็บอกว่าไม่ให้ อันนี้ถูกอันนี้ก็ถูกของมันนะ เพราะว่ามันเป็นที่มรดกแต่ต้นยางอ่ะอีสำลีก็แบบตั้งหงิดใจอยู่แบบกูเอาเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ก็เลยพูด
นี่ครับพี่ครับนี่คือหลักฐานชิ้นที่ดีที่สุด มัดแน่นนะครับมัดแน่นเลยนะครับเราได้ดูคลิปนี้ไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับ น้าต่ายที่ออกมาพูดความจริง นะครับเรื่องนี้นะครับนะเราต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นนะครับ ต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นนะครับ FC ท่านนะครับผมบอกเลยว่า คนที่ทำให้ ผู้หญิงคนนั้นซวย คือหลัน เพราะอะไรครับ เพราะน้าต่ายออกมาฝากถึงอีเหลือง งานนี้สนุกครับ โป๊แตกครับ มีการซื้อที่กันเยอะมากๆไม่ทราบว่าคุณเอาเงินมาจากไหนมากมายขนาดนี้ ที่ผมรวมๆแล้วมูลค่าเป็นล้านนะครับหลักล้านนะครับ ทำไมไม่มีใครทำอะไรได้เลย โปรดติดตามตอนต่อไปครับ FC ครับ EP นี้ผมอยากให้สังคมได้รับทราบว่าในสิ่งที่ผมพูดมันเป็นเรื่องจริงว่ามีการซื้อขายกันจริงและมีการซื้อขายกัน4แปลง5แปลง แต่ละแปลงแต่ละแปลงมีมูลค่าสูงมากๆเพราะฉะนั้นนะครับเราขอบคุณนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปหลักฐานที่ดีที่สุด สวัสดีครับ